สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมก็ไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันมากนะครับผมถามว่าสบายดีไหมครับก็สบายดีนะครับแต่วันนี้นะครับ เมื่อเช้านะเราเอาช้างไปผูกบนดอยแล้วเราก็ไปย้ายเขากลับมา เพราะแป้นเรามีปัญหาเล็กน้อยนะครับตอนนี้นะเนื่องจากบริเวณตา ตาขวาของเขานะครับน่าจะโดน อะไรต่อยสักอย่างหนึ่งนะครับน่าจะเป็นผึ้งหรือต่อนะ ถ้าเป็นไม้ดีดนะครับอะไรพวกนี้ก็จะมีน้ำตาก็จะไหลใช่ไหมครับนั่นคือเจ็บตาแต่อันนี้บวมบริเวณขอบตานะครับแป้นจ๋า เดี๋ยวพ่อดูตาหน่อยลูกมาเนี่ยเดี๋ยวลง มาใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวนี่ฮะ นี่ จะเห็นว่าตรงนี้ขอบตาเขาจะบวม เมื่อกี้นะตอนเราไปรับเขา บนดอยนะครับเราไม่สังเกตดูนะว่าตาเขาบวมนะมาถึงตรงนี้เราไปอาบน้ำไปที่เรียบร้อยอะไรกลับมาผูกที่หลัง บวมเฉยนะครับไปดูตาโอ้ยตาเขาไม่ มองไม่กว้างนะ นี่ดูสังเกตดูจะตาเขาจะไม่ไหลนะครับเนื่องจากช้างไม่ได้เจ็บตาอาจจะเจ็บตรงขอบตานะครับเราก็ไปหาหมอไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หมอก็ไม่อันตรายนะครับก็ ยายาป้ายตาเราก็ไม่ให้นะไม่ให้ไม่ให้ป้ายเพราะว่าช้างไม่ได้เจ็บที่ตาเจ็บข้างนอกเราก็จะไปเอายาที่ลุงมิตรนะตามิตรของเรานะครับเป็นยาป้ายยาบวมจะมาเอาสมุนไพรนะครับไปให้แม่แป้นเรานะครับ
นี่ครับเราก็
นี่ก็จะเป็นหม้อสมุนไพรนะด้านนี้ข้างในนี้ก็จะเป็นเปลือกไม้ เป็นสมุนไพรจากป่านะครับเป็นเปลือกไม้รากไม้นะครับ เป็นของอที่ใช้กันเป็นเนิ่นนานมากนะครับสำหรับ สมุนไพร ในในนี้นะครับจะเป็นของตามิตรของเรานะครับนี่รูปภาพตามิตรเราเพิ่งออกไปเมื่อกี้นะไม่ได้ ไม่ได้ทันนะครับตามิตรเรากลับไปกินข้าวนะ นี่ฮะก็จะมีส่วนผสมหลากหลายมากนะครับ จึงใช้ในการประกบบวมนะครับผมขาบวม ตาบวมก็น่าจะได้ครับเราก็พยายามไม่ให้เข้าตาเยอะเข้าตาก็อาจจะได้อยู่แต่ไม่ถึงอันตรายนะครับเพราะว่าเป็นสมุนไพรนะครับผมโอเคนะ นี่นะครับก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับสมุนไพร นี่ก็อาจจะต้มหม้อหนึ่งนะ คือเอาสมุนไพรจากป่ามาครั้งหนึ่งนะต้มได้ หลายๆรอบนะครับก็จะดูสีน้ำด้วยนะยิ่งเข้มยิ่งดีนะครับ นี่เข้มเข้มมากเลยออกสีน้ำตาล ถ้าวันไหนสีจางๆนะครับไม่ออกสีน้ำตาล แสดงว่า ยาเริ่มหมดแล้วนะครับหมดสภาพ โอเคนะครับเราเอาไปใส่ในขวดนะนี่ แล้วก็ไปชุบชุบผ้านะครับมาประกบตาของแม่แป้นเรา ไปกันเลยนะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับนี่ ฝั่งนี้ไม่เป็นไรเห็นไหมครับ ฝั่งนี้ไม่เป็นไร นี่ ไม่มีไม่มีตาไหลไม่ได้เจ็บตา ไม่เจ็บตานะลูกเนาะนะแป้นสบายดีไหม เจ็บมากไหมลูกเจ็บมากไหมเจ็บมากไหมคะ ไม่เจ็บมากหรอเนาะ อ๋อแป้นสู้ๆนะ โอ้ยผูกดอยแค่วันเดียวเอง ไปโดนอะไรต่อยมาผึ้งเหรอ ผึ้งหรือต่อ อะไรแน่ๆอะไรต่อยมาลูกหืม อะไรมาต่อยคะ ผึ้งเหรอคะ อ๋อแป้นหนีไม่ได้อะเนาะ ต่อยอย่างเดียวเลย <laughs> โอเคนะครับวันนี้เราก็จะมา ฟาดฟาดยา ที่เราไปเอาตามิดมานะครับก็จะเป็นยาสมุนไพรจากธรรมชาตินะครับเปลือกไม้รากไม้อะไรพวกนี้นะครับก็จะมาประคบตรงบริเวณขอบตาของเขานะครับ เพื่อให้ ให้ยาซึมเข้าไปใน ในใน ในเนื้อนะครับแล้วก็อาจจะช่วยลดการบวมได้นะครับโอเคเราก็มาแล้วนะครับมามาดูฝั่งนี้หน่อย เนี่ยนี่รถเรา อ่าวันนี้ก็จะมีรางวัลด้วยนี่จะมีกล้วยแล้วก็กับข้าวโพดนะครับ นี่ก็ ก็มีรางวัลอันนี้จะเป็น นี่เราก็ต้องแช่ นี่ไงครับ ยังอุ่นๆเลยครับโอ้ยร้อน อุ่นๆนะอุ่น โอเคนะครับนี่เราก็จะมาเท น้ำยาเข้าไปนะ เทน้ำยาเข้าไปนะครับ นี่นะ ถ้าร้อนเราร้อนมากๆเราก็ต้องใช้น้ำเย็นหน่อย อุ้ยร้อนนะครับร้อน ร้อนร้อนนะเราก็ต้องมือแตะๆนะครับ น้ำดี เพื่อยามันจะได้ไม่ไม่ร้อนนะครับอุ่นหน่อย คือยาเขาเข้มอยู่แล้วเอนี่ได้อยู่นี่ฮะ เราต้อง ต้องดูหน่อยว่าเออ ถ้ามือเรารับได้นะความร้อนแสดงว่าช้างก็รับได้เพราะว่าช้างเนี่ยหนังเขาหนามาก ก็จะมีรางวัลให้เขาด้วยนะข้าวโพดกล้วย เอาข้าวโพดกล้วยให้รางวัลเขาหน่อย เราก็จะชุบๆแล้วก็ นิดๆนะ ให้พ่อเช็ดตาดีๆนะลูกนะเข้าใจไหม ให้กินอย่างเดียว อ้าม คอยนะเดินนี้ หมุนตัวหน่อย นี่ กินลง เอา ตรงนี้หน่อย นี่ โอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึงลูกแป๊บนึง ประคบหน่อย จะได้หายไวๆนะแป้นนะ นะเดี๋ยวหายไวๆนะลูกนะ จ้าแป๊บนึงแป๊บนึงรู้ละรู้ละ เดี๋ยวมีรางวัลให้อยู่นะ มีข้าวโพดให้อยู่ ยาก็มี อ่ะเดี๋ยวเอามาอีก เราจะประคบนะอันนี้จะเป็นผ้าที่เรา <laughs> ช่วงก่อนนะคริสต์มาส เดี๋ยวลองกันลูก ห้ามกินเฮ้ยอย่าเล่นเดี๋ยวหก แป้นอย่า เอา นี่ ขอบตา ขบร้อนหน่อยอุ่นๆหน่อยนะครับ พ่อไม่ดูเนาะพ่อไปผูกตรงมีผึ้งหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวเราต้องไปดูหน่อยว่าตรงหลักที่เราผูกเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เพราะว่าตอนเราแกะแกะโซ่ตอนลงมานะครับเราไม่ได้สังเกตดูนะว่าตาเขาบวมนะ พอถึงที่ปางเท่านั้นแหละเราไปอาบน้ำนะครับ จะขัดหน้าขัดเตานะครับไปดูโอ๊ยทำไมตาเขาบวม ไม่ได้สังเกตเพราะแป้นเรา ไปแกะโซ่แล้วมันก็วิ่งลงดอยนะครับวิ่งไป แล้วก็ มาลงดอยก็ไปถึงเวรอาบน้ำเราก็อาบน้ำให้เขานะครับ ไม่ทันได้เห็นเลยนะครับนี่บางทีเราไม่สังเกตดูนะ อันนี้ขนาดพูดว่าต้องสังเกตดูบางครั้งมันก็มีผิดพลาดกันบ้าง วันนี้ไม่ได้รับท่องเที่ยวนะครับวันนี้ก็มาอยู่ ตรงโรงนี่นะวันนี้นะ ตั้งแต่มาก็นี่แหละ ก็ไม่ประคบไม่มียาเลยก็จะเป็นยาประคบส่วนมากเดี๋ยวลงแป๊บแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งค่ะ หลับตาลูกอืมนี่แหละ คือยานี้เข้าตาก็ได้นะครับไม่เป็นไรไม่อันตราย เป็นสมุนไพรนะแต่ลงแป้นลงดิ เป็นสมุนไพร ฝุ่นเข้าตา อากาศร้อนมากนะครับทุกคนต้องบอกว่าการดูแลช้างอากาศร้อนๆอย่างนี้ก็อันตรายนะครับ ถ้าขี่ช้างพลายก็ อย่าไป ขัดอะไรเขามากนะครับผมอันตรายนะอย่างนี้สังเกตดูว่าช้าง นิสัยก็จะเปลี่ยนอากาศร้อนๆนะครับ บางทีควานไม่เข้าใจช้างบางทีก็ ไปเล่นช้างมันก็ไม่ดีนะแป้นอย่าได้กินนะแป๊บนึง เดี๋ยวช้างจะโมโหได้นะครับ บางทีช้างก็ทำควานนะเยอะนะช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่าช่วงอันตรายหน่อยช้างก็จะเครียดเหมือนกันนะ บางทีเราไปสั่งเขาทำนู่นทำนี่นะบางทีช้างก็โมโห เดี๋ยวแป้นเราดูดิ อืม เบ้าตาเนี่ย โดนผึ้งต่อยแน่ๆเลย ถ้าเป็นไม้ดีดหรืออะไร ที่ดีดนะก็จะมีน้ำตาไหลอันนี้ไม่มีนะครับอยากกินไม่ใช่ของกินลูก บางทีช้างกิน มันหอม เขาหอมนะ มันเป็นยานี่จะหอมมากหอมสมุนไพร เหมือนเราต้มขิงต้มข่ากินอะไรพวกนี้ แป้นยา ชอบไปกินนะห้ามกินลูก ให้ความร่วมมือหน่อยจ้านะเดี๋ยวก็หายนะ เออมานี่ก่อนเออ รู้ละ อย่าน้อยใจ เดี๋ยวพ่อจะไปดูผึ้งหน่อยว่าตรงที่ผูกเมื่อวานนี้ ไปโดนอะไรมา บอกมาสิ โดนผึ้งใช่ไหม โดนผึ้งโดนต่อ อ๋อโดนผึ้งแล้วโดนต่อลูก อ๋อโดนทั้งสองอย่างเลยเหรอ <laughs> ตอบได้ได้ดีมาก ก็ประคบนะประคบคุณ กินไม่ได้ลูก นี่ อากาศร้อนนะดีนะแต่เราอยู่ในโรงนะครับอ๋อเราก็อยู่บนบนดอยนะฮะอยู่ใต้ต้นไม้นะครับก็ มันก็ไม่ร่มเสมอไปนะใต้ต้นไม้เนี่ยบางทีถ้าแดดอยู่ กลางต้นไม้ก็จะร้อนอีก ที่หนึ่งอะไรประมาณนี้นี่ ตรงนี้ช้างก็จะเจ็บตากันหลายเชือกหน่อย แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง อ่า เดี๋ยวก็หายนะ ไม่มีอะไรมากถือว่า ไม่อันตราย ตอนเช้าเนี่ยบวมกว่านี้นะ อันนี้เริ่มหายแล้วนะครับ แป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเสร็จนี้ก็จะให้กินหญ้ากินกล้วย แล้วก็พักผ่อน เราเพิ่งอาบน้ำมานะครับผม ก็เล่นฝุ่น ตัวมอมแมมอีกละ อาบน้ำทีไรก็เล่นฝุ่นตลอด อ่ะชิดิไปอ่ะ นี่อุ่นนะอุ่น คือเราคบแรงไม่ได้ปกติก็ยังใช้ฟาดนะฟาด แป้นอย่าเล่นอย่า เฮ้ยชิดิ อันนี้ประคบอย่างนี้เขาจะหลับตาเลยนะครับ เนี่ยเนี่ย หลับตา <laughs> สาวน้อยเราน้อยใจวันนี้ไม่ได้ไปอยู่รับท่องเที่ยวนะครับไม่ได้ไปกินกล้วยเลย นะปกติก็ถ้าไม่เจ็บตาเราก็ไปรับท่องเที่ยวแล้วนะครับ อย่างน้อยก็ได้กินกล้วยนะ ไม่ท่องเที่ยวไม่ อย่างน้อยก็ได้กินอ่ะไม่มากก็น้อยครับ ถ้าถ้าเจ็บตาเราก็ไม่ให้ไป หน่อย เอา แม่นเอานี่ลูก เดี๋ยวเย็นๆลูกเดี๋ยวก็ได้กินกล้วยนะเดี๋ยวกล้วยให้กินนะ จ้าเข้าใจอยู่แป๊บนึงนะลูก อืมไม่เห็นกล้วยเรานะเมื่อกี้เรากล้วยไปให้เขา เข้าใจแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวประคบยาก่อนเดี๋ยวหายละ จ้ะจ้ะอ่ะ เราก็จะประคบยาเรื่อยๆนะครับก็ บางทีเราก็เช้าเย็นกลางวัน บางครั้งก็สี่ห้าครั้งยิ่งบ่อยๆก็ยิ่งดี ก็จะได้หายเร็วๆนะครับ เห็นไหม สงสัยจะหิวหญ้า ไม่ค่อยให้เราละบิดหน้าหนีละ โอเค อ่ะให้ เอฟ ซี ดูหน่อยสิเป็นไงบ้าง นะเห็นอยู่เปล่าเนี่ยเห็นไหมเห็นพ่อไหม เห็นอยู่เหรอ อ๋อเป็นไรเนาะเป็นไร อ๋อแป้นหิวกล้วย อยากกินกล้วยเหรออยากกินฮะ โอเคไปเราจะ ถอยหน่อยเดี๋ยวเราจะเอากล้วยให้แป้นเรานะ หยุดก่อนก็ได้ นี่นี่กล้วยนะ กินกล้วยไหมคะ กินเนาะกินเนาะอ๋อ หายไวๆนะลูกนะหายไวๆนะ อืม อืม บน มาเนี่ย อ่า มา ตรง ตรงตรง อ้ามอ้าม บน ดื้อไม่ดื้อดูขนาดฝั่งนี้หักละอันนี้หักในป่านะเล่นโซ่ ต้นไม้ตรงไหนไม่รู้ หาไม่เจอ อืม มีข้าวโพดด้วยนะครับข้าวโพด กล้วยเล็กน้อย มีเท่าที่มีให้ได้นะครับ แล้วมีอะไรเราก็จะให้เขาออสยังไม่ได้กินแล้วเนี่ยนี่ให้แป้นคนเดียวเลยนะ ลองดูดิครับเขาไม่สบายเขาเจ็บตาเราก็เลยเออให้เขาหมดเลยเขามีน้อยแบ่งก็ แบ่งก็อาจจะได้น้อยนะครับ ไหนก็ออสตัวใหญ่ละ ออสกิน กินหญ้า แม่เราได้กินกล้วยหน่อยอ่ะขอบคุณหน่อยค่ะคุณพ่อยัง ไม่มีค่ะ ขอบคุณได้ยัง ขอบคุณด้วยนะเออขอบคุณพ่อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ คือตาของแป้นเราเนี่ยไม่อันตรายนะ ไม่ได้เจ็บในตานะ แค่เจ็บบริเวณด้านนอกนะครับ คืออาจจะบวมเนื่องจาก มีแตนต่อ ผึ้งอะไรต่อยสักอย่างนึงแหละนะครับ ไม่ได้โดนไม้ดีดอะไร ถ้าโดนไม้ดีดก็จะมีตาเขาจะเจ็บนะ ก็จะมีน้ำตาไหลนะครับ อันนั้นอันตรายนะ น้ำตาไหลเนี่ยอันตราย แต่นี่ไม่มีนะครับ น่าจะ บวม ขอบตานะครับผม โอเค เดี๋ยวก็หายนะจ๊ะ แป้นนะ เนาะเดี๋ยวก็หายเนาะ โอเคกอดหน่อยกอดหน่อยบนกอด กอดหน่อยค่ะกอดหน่อย อืมกอดค่ะ อืม นะเดี๋ยวหายเนาะ นะ โอเคเราเอาหญ้าให้เขาดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวกัน ปล่อยให้เขาอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่จะเป็นหญ้าดูสิครับ หญ้าเนี่ย ดูร้อนไม่ร้อนนี่ครับแห้งหมดเลย แห้งหมดเลยครับแต่กินได้นะ โอเคค่ะกินหญ้าหน่อยนะคะ โอเคนะ ถอยหน่อยถอยหน่อย โอเคนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยฝากติดตามกันก็ไม่ได้ไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันก็ เอฟ ซี อาจจะคิดถึงกันนะครับต้องบอกว่า สบายดีนะครับแต่แฟนเราเพิ่ง ตาเขาเนี่ยเพิ่งเจ็บในวันนี้นะครับวันนี้เลยไม่ได้เป็นเมื่อวานนะเป็นวันนี้เลยเราก็เพิ่งเห็นนะครับเมื่อกี้นะครับแต่เราก็จะดูแลเขาในการฟาดยาบ่อยๆให้เขาหายเร็วๆนะครับผม ไม่ต้องห่วง เอฟ ซี ไม่ต้องห่วงนะครับแป้นเราก็ สบายดีนะครับคือเจ็บตา นิดๆนะครับแต่เราก็จะพยายามดูแลแล้วก็ ประคบตาเขาเรื่อยๆนะ จะให้เขาหายเร็วๆนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดี เอฟ ซี นะเร็ว สวัสดีนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะ ฝากติดตามแป้นด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายสวัสดีนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบายครับ